มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน 19 มีนาคม 2568 มาดามเมนี่ หรือว่าเมวาสนาอินทแสง เป็นแขกรับเชิญในรายการโหนกระแส เล่าเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงในตอนนี้นะคะ หลังดาราสาวยืมทรัพย์สินมีค่ามูลค่า 62 ล้าน แล้วไม่คืน จนถึงวันครบกำหนดจำเป็นต้องประกาศทวงผ่านทางโซเชียลมีเดีย ตามหาของที่ถูกยืม โดยมีบางช่วงบางตอนมาดามเมนี่เผยว่าได้คุยกับพี่เซเลบท่านหนึ่ง เขาเล่าให้ฟัง จนในวงการเขามีข้อกังขาเรื่องนี้ตั้งแต่ปลายปีว่า เมย์ไม่มีเงิน เมย์ลำบาก เอาของมาขาย ฝากดิวมาขาย ดิวไปคุยกับเขาแบบนี้สร้อยเส้นนี้ยังบอกเลยว่าเป็นของพี่เมย์เขาโทรมาขอโทษที่ไม่กล้าถามตั้งแต่แรก พร้อมเผยว่าอย่างน้อยๆวันนี้เมย์ได้กอบกู้ศักดิ์ศรีเมย์มาบ้าง ไม่ใช่เมย์ที่ให้ดิวอริสราเอาของไปเร่ขาย แล้วก็เอาเงินมาให้ตนเอง วัตถุประสงค์ก็คือ เอาของไปช่วยคุณ แต่คุณทำแบบนี้มันไม่ได้สิพี่ ยืนยันว่ามีหลักฐานครบทุกอย่างว่าไม่ได้ให้ไปจำนำแต่คุณไปเปลี่ยนวัตถุประสงค์เอง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ